What are you going to do about this baby?
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับการเป็นนักสร้างสรรค์หนังนะครับในมุมมองของผมคือ เวลาคุณมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับหนังเนี่ยคุณต้องท้าทายตัวคุณเองมากเลย เพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าพล็อตของคุณไอเดียของคุณเนี่ยเขาจะซื้อคุณตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเปี่ยมล้นด้วยความเชื่อมั่น passion ในการเป็นนักสร้างหนังหรือสร้างสรรค์หนัง คุณต้องรู้จักรอว่าเวลามันเหมาะสมหรือไม่ ผมกำลังพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งซึ่งในแวดวงภาพยนตร์ Hollywood เขาโลดแล่นมา แล้วนักศึกษาภาพยนตร์ทุกวันนี้ยกย่องให้เขาเป็น Father of Modern Cinema หรือบิดาแห่ง cinema ยุคใหม่นั่นเองนะครับ เขาคือพอล ทอมัส แอนเดอร์สัน จากหนังหลายต่อหลายเรื่องที่เขาสร้างสรรค์และรังสรรค์มาที่เราผ่านสายตาเราเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าเขาเอาเหตุการณ์ เอาประเด็นเล็กๆ ตีใหญ่เล่าใหญ่ เอาประเด็นที่ห้อมล้อมชีวิตประจำวันแม้แต่เราเดินถนนอยู่เนี่ยเขาก็เอามาผสม จนถึงขั้นว่าเขาเองยอมรับเลยนะว่าเขาเอาแรงบันดาลใจจากหนังอื่นมาใส่เข้าไป แต่เขาเล่าแบบสไตล์ของเขานั่นเอง ย้อนหลังกลับไป 20 ปี เขามีไอเดียหนังเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะตีแผ่สังคมอเมริกาในยุคนั้น และแรงบันดาลใจอีกอันหนึ่งของเขาคือนวนิยายโดยทอมัส เพนชอนที่มีชื่อว่า Vineland นั่นเองครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้นำเอาไอเดียเหล่านี้ก่อกำเนิดเป็นชื่อหนังขึ้นมาอันหนึ่งภายใต้ชื่อ Paul Thomas Anderson Film เขายังไม่มีชื่อนะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยทุก 2-3 ปีเขาจะมาปัดฝุ่นเติมไอเดียเข้าไป ถ้าเราใช้บัญญัติยานการหารเนี่ย 20 ปีเท่ากับว่าเขาใช้เวลาปัดฝุ่นแล้วเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปเนี่ยเกือบ 6 ครั้งนะครับ แล้วในที่สุด วันนี้ Warner Brothers Studio เนี่ยเป็นสตูดิโอเดียวที่ให้เงินเขามากที่สุดในชีวิตของเขามากกว่า100 ล้านเหรียญในการรังสรรค์หนังเรื่องใหม่ของเขาที่มีชื่อว่า One Battle After Another แค่ชื่อก็แปลกแล้วฮะแล้วมีแต่คนบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตัว Metacritic หรือ Tomato Rotten Critic นี่นะฮะคะแนนเขาสูงมากเลยนะฮะเลย 90 หมดเลย แล้วทุกคนก็ชมว่านี่เป็นหนังเต็งออสการ์ของเขาผู้ชายที่ชื่อ Paul Thomas Anderson หรือคนชอบเรียกเขาว่า PTA เขาบอกว่าใครจะไปดูหนังเรื่องนี้ไม่ต้องรับรู้อะไรฮะเข้าไปด้วยสมองเปล่าๆแล้วจะงงๆแล้วก็ความงงคือความสนุกของหนังเรื่องนี้ และซาบซึ้งกับหนังเรื่องนี้ แล้วหัวเราะกับหนังเรื่องนี้มีครบทุกรสครับ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วครับ
God damn it! Viva la revolution!
One Battle After Another คือภาพยนตร์ที่ Paul Thomas Anderson ใช้เวลาถึง 20 ปีในการพัฒนาบทภาพยนตร์ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายเรื่อง Vineland ของ Thomas Pynchon เป็นหนังสือเกี่ยวกับยุค 60 ที่เขียนขึ้นในยุค 80 ซึ่งเขาตั้งธงเอาไว้ว่ามันต้องหนังแอคชั่นแนวขับรถไล่ล่า และต้องมีตัวละครหญิงที่เป็นนักปฏิวัติ แต่เขาก็รู้สึกว่านิยายอย่าง Vineland นั้นแปลงเป็นบทภาพยนตร์ยากเสียเหลือเกิน ตลอด 20 ปีเขาค่อยๆ เพิ่มแต่ละฉากอย่างละเมียดละไม แต่ก็ยังไม่ถูกใจ จนทำให้เขาตัดสินใจหยิบแค่บางส่วนจากนิยาย มาร้อยเรียงเข้ากับเหตุการณ์ในช่วงปี 60 ที่มีพื้นหลังเป็นยุคปัจจุบันที่จะเล่าเรื่องราวผ่านการต่อสู้ของคนที่เป็นพ่อที่อยากจะปกป้องลูกจากอดีตที่เลวร้ายของตัวเองอย่าง One Battle After Another นี่คือผลงานการกำกับลำดับที่ 10 ที่เขาตัดสินใจเล่าเรื่องราวจากยุคปัจจุบัน ซึ่งเขาเผยว่ามันเป็นการถ่ายทำในยุคที่คนดูในปัจจุบันสามารถเข้าถึงหนังของเขาได้ง่ายขึ้น และตัวเขาเองสามารถลงไปถ่ายทำถึงสถานที่จริงได้ โดยไม่ต้องรอ prop จากยุคก่อนๆ และที่สำคัญเขาถ่ายทำเรื่องนี้โดยใช้ฟิล์ม Vista Vision อีกด้วย
I'm sorry.
I didn't ask for this. That's just how the cards were rolled out for me.
It's not cards. You don't roll cards. It's dice.
Dad, what is wrong with you?
You're right. Let's go.
One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า บอกเล่าเรื่องราวของบ๊อบเฟอร์กูสันซึ่งก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อว่าแพทและอยู่กับกลุ่มปฏิวัติ French 75 และตกหลุมรักเพอร์ฟิเดีย ที่สุดท้ายความรักก็ทิ้งเขาไปเหลือไว้แต่เพียงลูกสาวกับตัวเขาที่ต้องย้ายถิ่นฐานที่อยู่ และต้องหลบหลีกชีวิตอันแสนปกติอยู่กลางป่า และต้องเลี้ยงลูกสาวด้วยตัวคนเดียวแต่ 16 ปีต่อมา สิ่งผิดพลาดที่เขาเคยทำเอาไว้ศัตรูของเขากลับมาลักพาตัวลูกสาวของเขาไปเลโอนาร์โด ดิแคปริโอรับบทเป็นบ๊อบเฟอร์กูสันคุณพ่อผู้ไม่เอาอ่าววันๆเอาแต่สูบกระบอกกัญชา และดื่มเหล้าไปวันๆแต่เมื่อวันหนึ่งลูกสาวของเขาถูกลักพาตัวไปจากผลของการกระทำของเขา เขาจึงต้องรวบรวมความกล้า กระเทาะเปลือกตัวเองเพื่อทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสาวของเขาปลอดภัยเชสอินฟินิตี้รับบทเป็นวิลล่าลูกสาวที่ถูกจับตัวไปของบ๊อบการแสดงของเธอเรียกว่ายอดเยี่ยมไร้ที่ติ สามารถเล่นคู่กับทุกคนได้ไม่เคอะเขิน จนทุกคนแทบไม่เชื่อว่านี่คือการแสดงภาพยนตร์สเกลใหญ่ครั้งแรกของเธอทีอาน่าเทเลอร์รับบทเป็นเพอร์ฟิเดีย สาวผู้หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยการปฏิวัติ เธอทิ้งบ๊อบและลูกสาวไว้เบื้องหลังก่อนที่จะจากพวกเขาไปอย่างไร้เยื่อใยชอนเพนรับบทเป็นพันเอกสตีเฟนเจล็อกจอ กับบทวายร้ายที่มีหัวใจ เขาคือศัตรูตัวฉกาจของบ๊อบที่กลับมาเพื่อสะสางเรื่องราวเมื่อ 16 ปีก่อนเบเนซิโอ เดลโตโร รับบทเป็นเซนเซเซอร์จิโอ เซนคาร์ลอสผู้เป็นทั้งครูของวิลล่าและเพื่อนในยามยากของบ๊อบ เรจิน่าฮอลล์รับบทเป็นดีอันดราผู้พิทักษ์ของวิลล่าที่มีแผลใจบางอย่างที่เธอไม่กล้าเปิดเผยให้วิลล่ารับรู้
I wanted to protect you from all your mom's stuff.
From all my stuff, even though I know that's impossible.
ไปร่วมชมภาพยนตร์แอคชั่นตลกร้ายที่ถ่ายทอดเรื่องราวการต่อสู้อันร่วมสมัยที่มีแรงขับเคลื่อนของชายผู้อยากปกป้องลูกสาวตัวเอง กับแก่นของเรื่องราวความรักของครอบครัวที่ไม่ว่าจะอีกกี่ปี มันยังคงสดใหม่อยู่เสมอได้ใน One Battle After Another หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ สำหรับคนที่ดูแล้วไม่ spoil สำหรับคนที่ยังไม่ดูก็พยายามหาเวลาไปดู ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีกับหนังเรื่องนี้นะครับ แต่เชื่อผมคุ้มค่าแน่นอนครับ เพราะโดยเนื้อหาผมมองง่ายๆ มีคนถามผมว่าหนังเรื่องนี้ถ้าให้เฮนรี่ทรานเล่าง่ายๆ คืออะไร พ่อหาทางช่วยลูกครับห่อด้วยปัจจัยแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกที่คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายใดวัฒนธรรมใด โลกใบนี้หมุนเวียนตลอดเวลา บริบทแห่งโลกความเชื่อ วัฒนธรรม การเมืองภาษา เรื่องราวของมนุษย์ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้มีหัวใจ หัวใจที่ถูกเล่าเรื่องโดยพอล ทอมัส แอนเดอร์สัน เรื่องราวของความรักที่พ่อเลี้ยงเดี่ยว มีให้กับลูกสาวของเขา นั่นแหละครับ คือ One Battle After Another ใครที่ชอบคลิปดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานจะได้มีกำลังใจในการเสริมสร้างคลิปดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ